ตอนนี้อะนะเขาแต่ทุ่มทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าๆแต่ว่าอากาศนี่ก็เริ่มมืดไวแล้วจักหน่อยกะบ่ายสี่โมงนี่ก็มืดละพี่น้องถ้าอากาศหนาวเข้ามานี่ แต่ว่าตอนนี้เพิ่งจะเดือนสิงหาได้นี่ แต่ว่าอากาศไม่โอเคเลยไม่โอเคเลย มาเก็บเอาโหระพาไปใส่อันน่ะ ตุ๋นลิ้นเป็ด <laughs> เบิ่งในที่พี่น้อง เป็นตาอีโตนบ่นี่ต้นโหระพานี่ มันบ่มีแดดพี่น้องเอ้ยบ่ใหญ่แหละ ทุกวันต้องมาทักทุกวันต้องมาทักทายน้องกบ <laughs> สวัสดีพี่น้อง กินบ่น้อกินบ่น้อลิ้นเป็ดนี่พี่น้องเอ้ยนะออกมาแต่อันน่ะตู้แช่แข็งล่ะ ปล่อยให้ละลายล่ะมาล้าง ล้างแล้วก็สิเอาไปลวกก่อน น้ำเดือดแล้วก็เอาลิ้นลงไปต้ม ใส่เกลือลงไปนิดนึง ต้มจักสี่สี่สามสี่นาทีจ้ะ ต้มเสร็จแล้วก็มาเทออกล้างออกอีกน้ำหนึ่งเนาะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยล้างดีๆ แล้วเราก็จะไปตุ๋นทำความสะอาดให้ดี ขิงกระส่ายเฮาถุงนี่สามอันยูโรสิบสองเซนต์พี่น้อง พี่น้องก็เอาสามยูโรคูณอ่ะเดี๋ยวนี้เป็นเท่าใดสามสิบหกบาทบ่ก็คูณไปจ้ะพี่น้อง ซื้อมาแล้วก็แช่ตู้แข็งไว้ มาเตรียมเครื่องไปผัดพี่น้อง มีขิงกระส่าย มีพริก มีกระเทียม แล้วก็โขลกโขลกหยาบๆ แล้วก็เอาไปผัด ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่พริกหลายไผมักเผ็ดหน่อยก็ใส่พริกหน่อย แล้วเราก็ไปผัดหอมหอมขิง ขิงกระชายจะหน่อยจามเลยนี่พี่น้อง มันมีพริก <laughs> ผัดให้หอม แล้วจึงเอาลิ้นลง ได้ที่แล้วเราก็เอาลิ้นลง เอาลิ้นลงแล้วเราก็ปรุงรสพี่น้อง ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยให้มันเป็นสี ใส่น้ำตาลนิดหน่อย เราหยอดน้ำลงไปนิดนึง เราใส่น้ำมันหอยลงไป อย่าใส่มากละเดี๋ยวเค็มไม่อร่อย เห็นบ่พี่น้อง แล้วกำลังเดือด เราปิดฝาไว้จักสามนาทีสี่นาที ปิดให้อบอยู่นี่ประมาณสามนาที เสร็จแล้วเราก็ซิมเบิ่งว่าโอเคบ่แล้วเราก็ใส่โหระพา อบไว้สองสามนาทีเราก็เปิดชิมดูรสชาติ ถ้ามันบ่นัวพอเราก็เพิ่มซีอิ๊วเข้าไป ถ้าโอเคแล้วเราก็ใส่โหระพาลงได้เลย เป็นอันว่าเสร็จจ้ะ อืม เรียบร้อยพี่น้อง แซ่บ หอมขิงกระส่าย แล้วก็เผ็ดแหน่นัวแหน่พอดีแก้มพี่น้องเอ๋ย อันนี้เป็นอาหารว่างเฮ็ดกินเล่นๆนะพี่น้องเนาะ อ่ะลองไปเฮ็ดซิมเบิ่งเด้อถ้าว่ามัก ถ้าว่าบ่มักลิ้นก็อาจสิมักตีนไก่บ่ เอาตีนไก่เฮ็ดกับปะปลาสูตรเดียวกันนี่แหละ อ่ะพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ลองชิมดูนะ ชิมแล้วแซ่บแล้วก็คือทอดไอดาแน่เด้อล่ะ โอ้ ลืมลืมลืม นี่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 มีราเบน สดสดมาเดี๋ยวนี้จากต้นหลังบ้านเด้อนี่พี่น้องแม่นของอันข้างบ้านเพิ่นฝากสวนไว้หั่นเด้ โอ้ย เอ้า อะไรกัน หล่นไปเองนะนั่น เห็นบ่เห็นบ่แหน่คันอยู่ผู้เดียวแล้วว่าแม่นผีหลอกเลยนี่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ จบไปก่อนเท่านี้นะพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า